เกิดเหตุไม่คาดคิดกลางกรุงเม็กซิโกซิตี้ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะชายคนหนึ่งเข้ามาประชิดตัวประธานาธิบดีหญิงคอเดียเชนบามแห่งเม็กซิโก ระหว่างที่เธอกำลังเดินทางไปยังงานอีเวนท์ที่กระทรวงศึกษาธิการและทักทายประชาชนหน้าพระราชวังแห่งชาติใจกลางกรุงเม็กซิโก เหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะชายผู้ก่อเหตุซึ่งระบุตัวตนในรายงานของทางการว่าอูเลวเอ็นได้พยายามเข้ามากอดเธอจากด้านหลังโดยที่ไม่รู้ตัวและพยายามเอื้อมมือสัมผัสหน้าอกรวมถึงพยายามจูบที่ต้นคอของเธอด้วยท่ามกลางสายตาผู้คนจำนวนมากในจัตุรัสโซกาโลโชคดีที่เหตุการณ์ดังกล่าวถูกสังเกตเห็นโดยผู้ติดตามของเธอค่ะและหนึ่งในผู้ช่วยคนสนิทได้รีบเข้ามาแทรกแซงทันทีก่อนที่เจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวชายคนดังกล่าวไว้ซึ่งเขาอ้างในภายหลังว่าเพียงต้องการถ่ายรูปคู่กับประธานาธิบดีเท่านั้นค่ะอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวจุดกระแสความไม่พอใจอย่างหนักทั้งจากประชาชนนักเคลื่อนไหวสิทธิสตรีและนักการเมืองที่ออกมาประณามการกระทำดังกล่าวว่าไม่เหมาะสมและเป็นอันตรายต่อผู้นำหญิงของประเทศด้านคอลาบรูกาดานายกเทศมนตรีกรุงเม็กซิโกซิตี้เปิดเผยว่าชายคนดังกล่าวถูกจับกุมเมื่อคืนเดียวกันและถูกส่งตัวไปยังหน่วยสอบสวนอาชญากรรมทางเพศซึ่งเบื้องต้นตำรวจพบว่าเขาอาจเกี่ยวข้องกับคดีลวนลามหญิงอีกสองรายในวันเดียวกันด้านผู้นำหญิงของเม็กซิโกออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการค่ะว่าเธอจะดำเนินคดีทางกฎหมายกับชายคนนี้อย่างถึงที่สุดโดยเธอบอกว่าฉันตัดสินใจแจ้งความเพราะนี่คือสิ่งที่ฉันเผชิญในฐานะผู้หญิงสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนในประเทศของเราต้องเผชิญไม่มีชายคนใดมีสิทธิละเมิดพื้นที่ส่วนตัวของเราได้ค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN